ลงไหนดีวัยรุ่น
ไปลงนี่มาดีกว่า
ลงไหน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 
เกาะน้ำแข็งเกาะน้ำแข็ง
ไม่เอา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 ตายตายลงสครู
อะไรตายก็เกิดใหม่ได้
ไม่เอาสครูฟัง
ไม่เอาลงเกาะใหญ่เลยดีกว่า
ไม่ไปโอ้ปีเอ้ย
เอ้าตอนนั้นผมก็ตายผมก็เกิดใหม่
เอาแล้วแต่เถอะ
ไปรีบขับรถก่อนรีบขับรถ
Get in the car.
ปี
I need
รีบขับรถ
ของปีอะไร
consumables.
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
เออเสียง น่าอ๋อดีเลยทีนี้เยี่ยมไอ้เหี้ย อันนี้คือการตัดไฟต้นลม โดดไอ้ปีโดดไอ้เหี้ย
Fall back to safe zone.
เดี๋ยวไม่ทัน
โอ้ back to sing song
เอาที่ตามผมแล้วเนี่ย
เอ
Search for vehicles.
อ กูโดดเองคนเดียวเฟี้ยวๆด้วย
Help!
โดดลงเลยเฮลแม่มึงอะ
Help!
เฮ้ย
Help!
ตลกไอ้สัตว์ก้อยไอ้เหี้ย
อะไร
Help! Help!
มีตี้เต็มเลยนะระวังด้วย
เลือนน่ะเหี้ย
Help!
มีตี้เยอะมาก
โห ตึมเลยอ่ะ
I got supplies.
แน่นอน
แล้วของแล้วเราจะเอาของจากไหนอะเจอแล้วเจอแล้ว
เราจะลงเล่นตรงนี้ มันก็มีของให้ไงแล้วก็ไปไล่ยิงคนอื่นเลยโกโกโก มีตีก่อน้
โอ กูตาย
เออตายมันเดี๋ยวมันเกิดใหม่ให้
เฮ้ยมันมีตรงนี้เรียกเกิดได้ไหมอ่ะ อ้าว
ไม่ใช่เดี๋ยวมันเกิดให้ได้
เฮ้ยโดดไหนดีวะเนี่ยกูโอ้โหว้ามาอยู่ไหนเนี่ย
นั่นแหละมันจะส่งไปเกิดข้างล่างแบบนั้นแหละไม่ต้องกลัว
ฟ้าประทานไอ้เหี้ยแล้วดูแมป เราแยกทางซะดีกว่า
ข้างบนนี่เดือดมากเลยนะ
ไอ้ฟอยมึงรอดได้ไงวะ ยังรอดอยู่อีกเหรอ
ไม่รู้
ก็เขาไม่บวกกันอะเขาไม่บวกกันอะ
ที่หมัวที่โชว์
เออวิ่งหนีอย่างเดียวตอน
โอ้ไม่ใครเนี่ย อุ้ย เจอคา98เสร็จกูแน่เฮีย ปืนนี้ไอโนหนึ่งโอ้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 เป็นไงล่ะปิเจ็บไหมน่ะ
ตาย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 ความเจ็บฟอยเลยนะ
อ้าวเรียบร้อยขี้เตะ เฮ้ยเฮีย มีคนยิงกัน
เฮ้ย ตายดิ่งลงข้างล่าง
เฮ้ย
โอ้
ใหญ่อุ้ยระเบิดไว้ปังหัวพ่อมึง
เฮ้ยอ้าวสัตว์ติดหลังคายึดแหม โอเค
อุ้ย กระสุนโอ้บอสองบอสองโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้กูชนะละกูชนะละกูชนะละ
ใครเล่น AKS บ้าง
โหอยู่คนละที่เลย
ไม่เล่นอ่ะ ฟอยอยู่ไหนอ่ะโอ้โห กูอยู่คนเดียว เหงาจุง
อยู่ใกล้กันพี่สจ
ไม่ใกล้นะไกลอยู่
โอ้ย200 เมตรเอง
ไกลอยู่ อยากได้สคูลอะสคูลแม่งสโคป
สโคปอะไรมีแต่สโคปสองใช้อยู่
เอา scope อะไรก็ได้ไกลๆอ่ะเหมาะกับ sniper เฮ้ย
ไกลๆก็4 4 6 8 อะ
ล้มหนึ่ง
นี่พี่โอ้โหนะ
ตาย
พี่ตาย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันมีตัวโดดอีกตัวนึงด้วย
อุ้ยมาแล้วเลข9 มมมาแล้ว
โอ๊ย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 อุ้ยอุ้ยเกือบตายเฮียกูรอดมาได้อย่างไร
เกือบขีด เกือบขีด
เฮ้ย
ว่าพี่ตรงพี่สจเขาเดือดอะไม่ไปดีกว่า หนี
ไอ้สัตว์แม่มึงเหลืออีกตัวหนึ่ง อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนล้อมแม่มึง โอ้โห โดนล้อม
กูหนี
โธ่
กูวิ่งหนีวิ่งไปวิ่งโกวิ่ง
แม่งเจอตัวนี้เจอตัวนี้
วิ่งฮะวิ่งดุกดิกไป วิ่ง
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
ได้ยิน
นายอย่ายิงเรานายพาเราไปหาเพื่อนหน่อย เราอยากเล่นต่ออ่ะพาเพื่อนหน่อยพาเราไปหาเพื่อนหน่อยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย
เดินไปเดินไป
เอารอมัน
น่ารัก
ชุบได้นะครับ
พาเราไปหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ย
เขาถูกฆาตกรรมไปแล้ว
Don't give up.
ตายแล้วเกิดใหม่ง่ายสุดแล้ว
เราก็วิ่งดิครับรออะไร
Recall you.
เนี่ย
จริงจริง
ไปหาพี่ฟอยกัน
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วกำลังไปกำลังไป
เจอรถแล้ว
Please
ออก
please
Please recall me.
เลยอย่าไปทำให้มัน นี่โฟมอยู่
please call me
ไปช่วยกันตรงนู้นดีกว่า
ปีทำไมพี่ได้ยินเสียงสะท้อนตัวเองวะ
นี่
ไม่รู้
ไม่ไม่มีเลย
มันออกมาจากไมค์ปีอ่ะ
โอ้ยข้างหน้ามีคน
อ่ามีคนแล้วยังไง
บ้านข้างหน้ากู
ไม่ผมเหรอเบอร์สี่เหรอ
อ่าฮะหนี
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
หนีเลย
ใช่ไหม
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ ไม่น่าจะไมค์เพื่อนใน Discord เฮ้ยข้างหน้าเพื่อน
หนี
เบอร์สี่
ตายแล้วหนึ่ง
อ่าฮะ
ตาย
โอ้ยพ่วงข้างไม่ขับยาก
เอาไงดีวะ
เฮ้ยผิดทางนี่หว่า โอ้ยเหยียดไหม ต้องมาตรงนี้ก่อน โอ้ยชนอีกแล้ว
Please call me
แป๊บนึงกำลังไป
Please recall me.
สุดยอด
โอ้ย
สุดยอดการขับไอ้เหี้ย
นี่ก็สุดมาแล้วเกิน
เบอร์สี่ขับก็ตึง โอ้โห
นี่เลย
ชนยับไอ้เหี้ย
โอ้ยกูต้องมาชุบตรงที่แบบมีพี่รอตาย
Please please
Please recall me.
please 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 บ้า
แป๊บ
ไปเพื่อนเบอร์สี่ไปไปไป
แป๊บนึง
ไปกันหมดไปกันหมด ไปเด็กแว้นเด็กแว้น ไปไปจัดมาเราโว้ยสับในเนที่เมา ขึ้นโอ้โหเบอร์สี่สุดยอด
เจ็บนะนี่
ปีจูปียังนี่
กำลังไป
โคตรไกลเลย
เอาคิดว่าใกล้หรือไง
หินเพื่อนเฮ้ยมันยังรู้อยู่ว่ามันอยู่ตรงนี้หิน เย้ฟอยเดี๋ยวนี้เขาแม่นปืนแล้วเขาเอาออกมาไล่ยิงเลยเขาเตรียมยิงเลย เขาตึงเขาตึง เขาตึงเขาตึง
พี่แกโคตรเอา ไปอะแว้น เจอมอไซค์สักทีว่าจะเจอ
โคตรตึงโคตรตึง
เฮ้ยเจอของโปรด ขอด่วนขอไอ้นี่ด่วนเลยเอออยากได้น้ำมันมากตอนนี้อยากได้น้ำมัน
ไม่รู้อยากได้เกิด เงยเหินฟ้าเหินโอซี
เดี๋ยวปีจะไปเองเหินโอซีอ่ะ
ปะปงลงปะปงลงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอ๋อเอาคันนี้คันนี้คันนี้แรงกว่า
อ่าน้องไม้คนนี้จะหมด
เอาเหรอ สังทองขับแว่นปากแดงหนึ่งสอง
ฮะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
โอ้โห สุดยอดเฮีย
เครื่องรถแบบนี้รอดจริงเหรอ
เย้เด็กแว้นของแท้
โอ้โห
Please recall me.
รถพังเลย
อดบิน
รถบินเลยอ่ะ
อดเหินโอซี
เห็นกูเนี่ยเขาเนี่ยแมวว้าปะ
เห็นเข้าแล้วมั้งแต่กูเห็นว่าโอเคนะก็ขับปกตินะเห็นมึงอะไรพลอย
ยิงอะไรอ่ะ
ชุบพี่ไปชุบพี่หน่อยพี่ชุบไม่ใช่เข้าบ้านเออ
อดบินเลยอดบินเลย
I'm recalling a teammate.
เยี่ยมน่ารักมาก
เมื่อไหร่กูจะบินให้ได้
คนที่รักมึงมันก็มีแค่กูนะ
อะไรนะ
คนที่รักมึงมันก็มีแค่กู ไง คนที่รักมึงมันก็มีแค่กู
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ โอ้แม่มึงเหมือนกูลงมาผิดที่อ่ะ
พี่หนูโดนยิง
กูลงมาผิดที่ปะเนี่ยอ้าว คนเยอะ เยอะมากๆ
เขาทำอะไรกันอะไอปียังทำอันนี้อยู่เลยปีเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
แบบ ฮัลโหล
กูต้องได้วันนี้กูต้องบินได้อ้าวตาย
เนี่ยตามพี่
อ้าวรถพัง
ป่วย
อ้าว เอารถพัง อ้าวรถพัง
เดี๋ยวกูขอสมาธิก่อน
Marked a location.
อ๋ อ
Please recall me. Marked a location.
เดี๋ยวขอสมาธิก่อน
สู้มัน
โอ้ยเหี้ย คมมาคมกลับบวกหนึ่งไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยอยากจะร้องไห้ โอเคครับผมสำหรับ
มัน
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่
กูเป็นเพราะ
part หน้านะครับสำหรับ PUBG Mobile ก็แอบ อัดคลิปเล่นกับเพื่อนนะครับผมก็เป็น moment นิดนึงนะครับเอาไปลงช่องก็เจอแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า
ไอ้สอจอ
<laughs> สวัสดีครับผม
มันได้ยินเสียงคนในดีดปะ
ไม่น่าตายเลยเราแบบเมื่อกี้
ได้ยิน ได้ยิน
แล้วคืออ่านตั้งแต่ตอนไหน
<laughs> เมื่อกี้
อ๋อแล้วไป
ใช่ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับ